สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ หรือว่า หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะ โดยที่คลิปแน่นอนเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานก็สลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วใช่คลิปของคุณ ออมจะไปเช็คพลังงานหลักสำทับให้ชั้นในนะคะว่าใช่คลิปของคุณจริงๆไหมนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ อยากที่จะจุดเทียนบูชานะคะกับช่องหมอออมนะ สิบ ไม่ใช่สิบสิ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รัก เทียนเสริมดวงความรักนะ คนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนใช้ปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาไม่ดำไม่มีอะไรของไม่ดีเข้าตัวแน่นอนนะ ผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเรานะคะ แล้วถ้ามีคู่กรณีก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไว้ใจได้นะคะว่ามันเป็นการเสริมอะ มันเป็นการเสริม มันเป็นการหนุนนะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็นของโอ้โหเทาๆดำๆมา แล้วก็บังคับให้ใครมารักเราไม่ใช่นะ เป็น เป็นบุญทำกรรมแต่งของเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ถ้ามีคู่กรณีก็ของเขาด้วยนะคะ สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาจารย์เข็มแกจะปั้นขึ้นรูปนะคะ เป็น handmade อะเนาะ แล้วก็จุดให้พวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องทักล่วงหน้าเท่านั้น จองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ สำหรับเทียนปั้นมือ handmade แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะจุดกันแล้วนะ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ เทียนอิ่นคู่รักนะ ก็รายละเอียดนะคะ ก็กดดูนะคะ ถ้าเป็นบ้านแดงนะคะ กดที่เพิ่มเติมนะคะ อ่านเพิ่มเติมก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นนะคะ อ่า มีในส่วนของยันด้วยนะ ยันหนุนดวงส่วนบุคคล ผูกวันเดือนปีเกิดนะคะ หลายไซส์หลายขนาด ใช้หนุนเสริมได้ตลอดชีพนะคะ มีหินมงคลเสริมดวง อ่า เครื่องรางนะคะต่างๆ สายมูผลิตภัณฑ์สายมูต่างๆนะคะ หรือว่าดูดวงกับออมอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ รายละเอียดจะมีใต้คลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมกันนะ เผื่อสนใจอะไรยังไงก็ทักทายสอบถามแล้วกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานหลักกันนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินเนาะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการ support สนับสนุนกันทุกช่องทางนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุดินคุณกับเขา ขออนุญาตเช็คพลังงานหลักก่อนว่าตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ชัดเจนธาตุดินคุณกับเขา The Emperor นะคะ มีไพ่ชาวเมษนะ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงนะคะ ในลักษณะของแบบ เป็นเจ้านายกับลูกน้อง มีเรื่องงานสถาบัน องค์กรอะไรที่แบบปึกปึกอ่าข้องเกี่ยวกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยึดโยงกับเรื่องอีโก้อัตตาศักดิ์ศรีนะคะเอ่อมีภาวะความนิ่งนะ มีความเป็นกำแพงเป็นหินอะไรกันก็ได้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้อาจจะออกแนวแบบ เขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้องเกี่ยวกันเรื่องการเรื่องงานนะคะ เป็นต่างชาติเป็นต่างชาติก็ได้นะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นต่างชาติ เอ่อเมื่อกี้มันจะพูดอะไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อนึกได้อีกนะคะ คุณกับเขาค่ะไม่ชัดเจนธาตุดิน The World นะคะ มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ หรือมังกรนะคะ เหมือนเป็นรัก ต่างวัย รักต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล คบคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มาเติมเต็มกันนะ อืม มาเติมเต็มกันให้รู้สึกมั่นคงปลอดภัยหรือว่าเอ่อมาเติมเต็มกันในเรื่องหน้าที่การงาน โอ้โห King of Pentacles มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แบบปึกกับปึกเจอกันหรือเปล่า อ่า นะคะ คือคนอีโก้สูงสองคนมาเจอกัน คนอัตตาสูงสองคนมาเจอกันนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์ความมั่งคั่ง ความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรหรือเปล่า นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าพวกคุณนิ่งห่างแล้วนะเนี่ยอ่านะคะ มีการนิ่งสงวนท่าทีคือนิ่งห่างห่างกันมากๆเลยนะ นิ่งห่าง อืม ดีลกันเป็น option ตัวเลือกทางเลือกแล้วก็รู้สึกมีมาดมีฟอร์มวางฟอร์มใส่กันก็ได้ ใต้สำรับนะคะ Five of Pentacles นะคะ มีความห่าง มีรอยร้าวในความสัมพันธ์นี้นะ อีโก้อัตตาเป็นเหตุ ภาพลักษณ์ทางสังคมเป็นเหตุ ก็ได้ มีรอยร้าวมีความห่างกัน แต่ว่าดูนิ่งกันแต่โหยหากันนะเนี่ย ดูนิ่งแต่โหยหา มีความโหยหา ขอขยายค่ะ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ King of Pentacles และ Queen of Pentacles นะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีคนไม่ยอมคุยด้วย มีคนไม่ยอมคืนดีด้วย มีคนไม่ยอมเลือก เนี่ย มีการบล็อกปิดกั้นปิดใจ มีการ จริงๆพวกคุณน่ะถูกใจกันผูกพันกันหรือว่าดิวกันได้ค่อนข้างดี แต่เอาไม่แน่ใจไงด้วยอีโก้อัตตาศักดิ์ศรีนะคะ หรือว่าการเป็นคนหัวดื้อไม่ยอมกันอะไรบางอย่างหรือเปล่ามาเลยมีพลังงานในลักษณะแบบ ไม่ไม่คุยกันไม่เปิดใจ ไม่ยอมรับเงื่อนไขไม่ยอมรับดิวหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในบางเคสนะทำอะไรกันไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้ ต่างคนต่างสงวนท่าทีต่างคนต่างรักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์เพราะเป็นเพื่อนร่วมงานเรามีความรับผิดชอบร่วมกันที่เราจะต้องทำไป อย่างนี้ก็ได้ไงอืม เอาล่ะพลังงานหลักตรงไหมถ้าตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะไปต่อได้เลยนะคะ เอาล่ะเราไปดูซิว่าปักแรกพฤษภาสองพันยี่สิบห้าไม่ชัดเจนธาตุดินคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างในช่วงปักแรกพฤษภาสองพันยี่สิบห้านะคะ Seven of Wands Four of Cups Ace of Cups Three of Pentacles ดูทรงยังต้องพูดคุยกันอยู่คิดถึงก็คุยกันคิดถึงก็มาปรึกษากันมีเรื่องลูกเรื่องเต้าอะไรมาคุยกันก็ได้ แสดงว่าอะไรแสดงว่าบางทีมันมีการไม่อยากคุยบล็อกปิดกั้นหรือคุยน้อยหรืออะไร แต่ เวลามีการทักมาก็ตอบไปหรือมีการเข้าหาคิดถึงอะไรก็คุยกันนะคะหรือมีการนำเสนอนู่นนั่นนี่แล้วก็ ปรึกษาหารือคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือยังเห็นกันแวบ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 ผ่านทางสังคมอะไรบางอย่าง ปักแรกพฤษภาสองพันยี่สิบห้าพวกคุณจะเป็นยังไงคะมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธชาวสิงห์วันอาทิตย์ชาวกุม ชาวกัน ถ้าต่างคนต่างอยู่เป็นอิสระกันไปแล้วบล็อกนิ่งเงียบคุยน้อยหรือปิดใจ เคสหนึ่งจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วเคสหนึ่งนะจะไปเริ่มต้นใหม่ๆแล้วแต่อีกเคสหนึ่ง ยังต้องข้องเกี่ยวกันนะคะเรื่องการเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการลงทุนหรือลูก อืม เพราะฉะนั้น ดูทรงเหมือนต่างคนต่างอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าต่างคนต่างอยู่ด้วยระยะทาง หรือการที่พวกคุณมีรอยร้าวมีความห่างกัน นะคะแต่อาจจะยังมีการมาส่องส่องกันอยู่บ้าง อืม ในบางเคสนะพวกคุณเป็นอะไรกันไม่ได้แต่ก็สบายใจที่มีกันและกันอยู่แม้จะไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ก็รู้เขารู้เราเรียนรู้อยู่เป็นกับสถานการณ์แล้วก็ ชิลๆไม่ผูกมัดอะไรกันสบายๆ แบบแต่รู้ว่าเป็นอะไรกันไม่ได้นะอ่ารู้ว่าแบบ เราได้แค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่าไหนเช็คซิว่าฝั่งเขาจะจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะปักแรกพฤษภาสองพันยี่สิบห้าไม่ชัดเจนธาตุดินเขาจะทำอย่างไร กับคุณบ้างนะคะปักแรกพฤษภาเขาจะทำอย่างไรกับคุณบ้าง มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีน ชาวกันย์เมถุนวันพุธ จะยังมีข้อความหรือการโพสต์อะไรบางอย่างนะคะ ในบางเคสเอาเรื่องการเรื่องงานมาเข้าหา มา มา มาทำให้ป้วนเปี้ยนนะคะ ในบางเคสใช้สายมู พลังงานจักรวาล กฎแรงดึงดูดหรืออะไรก็ตาม ในการที่จะยังทำให้พวกคุณคิดถึงการกลับมาหากันนะคะ ในบางเคสเขาจะเรียนรู้อยู่เป็นกับสถานการณ์นะคะ คิดถึงเมื่อไหร่ อยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ทักมา คิดถึงเมื่อไหร่ อยากกลับมาเมื่อไหร่ หรือไม่อยากสูญ ยังไม่อยากสูญเสียคุณไปก็จะมีข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็โพสต์อะไรบางอย่าง ทำอะไรบางอย่างใน ในเชิงโซเชียลออนไลน์ หรือในรูปแบบที่เป็นแพลตฟอร์มใน ในอากาศที่มันมีอะนะคะ เพื่อให้ได้ยังป้วนเปี้ยนกันก็ได้นะคะเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะทำอย่างไรกับดินในช่วงปักแรกพฤษภาว่าเป็นการเรียนรู้อยู่เป็นรู้เขารู้เราเข้าใจในสถานการณ์นะคะ ในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ยังได้ข้องเกี่ยวกันนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ยังข้องเกี่ยวกัน อย่างที่อมบอกอะเอาเรื่องงานมาบังหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ได้เอาเรื่องงานมาบังหน้าหรอก ใช้สายมูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นะคะ หรือไม่งั้นก็คือมาสอดส่องมามองดูมาทักมาคุยมาส่งข้อความอะไรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขารู้สึกยังไงกับดินหรอ ปักแรกพฤษภาสองพันยี่สิบห้าไม่ชัดเจนธาตุดิน เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณหรอ Three of Swords Two of Wands Three of Cups Five of Wands Seven of Swords นะคะ ใต้สำรับ Judgment นะคะ มีไพ่ชาวพิจิก เขาจะรู้สึกยังไงออมว่าเขาจะค่อนข้างสับสนใจนะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ บางโมเมนต์เขาก็รู้สึกกับคุณเหมือนเพื่อน แต่บางโมเมนต์ก็แอบรู้สึกอะไรบางอย่างมากกว่านั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะ เขาอาจจะรู้แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น เป็น เป็นได้แค่ friend zone third party เพื่อน หรือโลกสอง สองสามใบอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องหลบๆซ่อนๆกัน ที่มันต้องแอบซ่อนกัน รู้ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้ รู้ รู้ละว่า ว่ารู้สึกกับคุณเกินเพื่อน แอบรู้สึกกับคุณเกินเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะ นะคะ เอ่อ อีกเคสหนึ่ง คือถ้าพวกคุณห่างกันเนาะ มีการเจ็บ hurt หักอกอะไรกันแล้วห่างกัน เขาอาจจะรู้สึกยังอยากยังอยากให้กลับมาแต่ไม่แสดงออกก็ได้ไง ยังอยากให้กลับมาหากันนะ รู้แล้วล่ะว่าอยากให้กลับมาหากันแต่แบบ สับสนใจมากๆเลย ก็เลยไม่อยากแสดงออกอะไร แต่ในบางเคสเขารู้แล้วว่าการกลับมาหากันจะทำให้อะไรๆมันยุ่งเหยิงซะมากกว่าก็ได้ไง ก็เลยแบบ ทำได้แค่แค่แค่ซ่อนความรู้สึกเอาไว้ดีกว่าว่ายังอยากส่องคุณอยากรู้เรื่องคุณหรือยังอยากให้กลับมา หรือ ยังอยากเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย เหมือนกับ เขาอาจจะแบบไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรแต่เขารู้กับตัวเขาเองอะนะคะ ไหนขอดูไพ่เพิ่มเติมก่อนนะเขารู้สึกเขาจะรู้สึกอย่างไรกับดิน มีไพ่ชาวมีนนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงกับดิน มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ เขาจะรู้สึกยังไงกับดิน คือความผูกพัน ความมั่นคงทางหน้าที่การงาน หรือ ความที่พวกคุณสนิทกัน นะคะ เป็นแฟนกันหรือเคยเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย มันทำให้เขารู้สึก ผูกพันกับคุณมาก นะ ด้วยความสนิท ด้วยความผูกพันทำให้เขารู้สึก มันมีสายใยที่มันมั่นคงต่อกันมากๆ แล้ว มันเหมือนกับ ความผูกพันนั้นมันทำให้เขาคิดหนัก ในการที่จะไปต่อกับ connection นี้เนื่องจาก สถานการณ์นี้มันมี The Magician อะมันเหมือนมันต้องเรียนรู้อยู่เป็นอะ แสดงว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือเป็นสถานการณ์ ที่ต้องรักษาภาพลักษณ์หรือรักษาผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง อืม เขาค่อนข้างหนักใจแล้วก็กังวลกับ connection นี้อะ ในการที่จะไปต่อนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวธนูนะคะ อาจจะรู้สึกอึดอัดที่มันเป็นรักรักไร้สถานะแบบนี้อ่ะอืม รู้สึกอึดอัดที่มันต้องเป็นรักไร้สถานะกันแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเงียบนิ่งคุยน้อยบล็อกอะไรเงี้ยเขาก็ยังรออยู่อ่ะ รอด้วยความกังวล เขาจะรู้สึกอย่างไรกับดิน มีไพ่ชาวกัน คือจริงๆแล้วเขายังสนสนใจหรือมีแรงดึงดูดกับคุณหรือยังรอคุณ เพียงแต่เขาต้อง รักษาภาพลักษณ์หรือว่า ต้องรักษาหน้าที่การงานอะไรบางอย่างไว้อะ เขาจะรู้สึกยังไงกับดิน มีไพ่ชาวสิงห์วันอาทิตย์เมถุน เขาจะรู้สึกยังไงกับดิน มีไพ่วันชาววันอังคารพิจิกเมษ กุม เนี่ยออมว่านะคะ เขาค่อนข้างรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยเป็นเป็นพลังงานดีๆ หรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกสบายใจที่อยาก อยากให้อยู่ในชีวิตแต่อยากที่จะ control และควบคุมได้อะ แต่ประเด็นคือมันดัน control และควบคุมไม่ได้ก็ได้ไง ถ้าเกิดไม่ใช่การ control ควบคุมคืออยากให้ป้วนเปี้ยนกัน แต่การที่จะให้ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันเนี่ยมันก็น่าน่ากังวลหรือทำได้ยากก็ได้นะ อืม เขารักชอบดินไหม ไม่ชัดเจนธาตุดินเขารักชอบคุณไหมคะ เอาว่าคุณเป็นเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจนะ เขารักชอบคุณไหม มันเป็นความสบายใจที่มีคุณมากกว่า นะคะ มีคุณแล้วมีความสุข มีคุณแล้วสบายใจ มีคุณแล้วมัน มันรู้สึกว่า เอ่อ มันมันมันดีต่อใจเขาอะเออนะคะ ก็เลยมองว่า อาจจะไม่ใช่เป็นความรักความชอบที่ที่ลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะ แต่ความผูกพันเนี่ยมันใช่นะ มีความผูกพันมากๆ แต่ว่าความรักความชอบคุณมันเป็นออกลูกของความสบายใจแล้วก็เป็นความสุขของเขาอะไรเงี้ย แล้วเขา อยากเป็นอะไรกับดิน ไม่ชัดเจนธาตุดินเขาอยากเป็นอะไรกับคุณ เขาอยากเป็นอะไรกับคุณ มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ เขาอยากเป็นอะไรกับดิน มีไพ่ชาวพิจิก คือถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเลิกกันไปแล้วนะ เลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเนี่ย นะคะ เอ่อแล้วฝั่งชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนขีดเส้นเขานะแบบตั้งกำแพงหนาเลยอะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าจริงๆเขาก็อาจจะ อยากอยากได้โอกาสอยู่นะคะแต่ถ้าฝั่งเขาเป็นฝ่ายตั้งกำแพงหนา นั่นมันแปลว่าเขาอาจจะมีคนอื่นๆไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงอยู่ใน safe zone แล้วก็กำลังเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ก็ก็ไม่ได้อยากจะเป็นอะไรกับคุณก็เราจบเราเลิกกันไปแล้วนี่กรณีถ้าเขามีกำแพงหนานะคะ อืม เพราะนั้นมันเป็นไปได้สอง way อะว่า เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วเขายังต้องต้องการโอกาสหรือเขา หรือเขาไม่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 ต้องการแล้ว ถามในเคสที่เขาอยาก เป็นอะไรกับคุณดีกว่าว่าแล้วเขาอยากจะเป็นอะไรกับดินน่ะเขาอยากที่จะเป็นอะไรกับคุณ มันก็ต้องเป็นแฟนอะเนาะ เออมันก็ต้องเป็นอะไรที่จริงจังมั่นคงหรือเป็นแฟนเนี่ยแหละนะคะ เป็นอะไรที่จริงจังมั่นคงหรือเป็นแฟนเนี่ยแหละ อืมสรุปจริงๆแล้วเขาอยากจะเป็นแฟนคุณใช่ไหมเขาอยากเป็นแฟนคุณใช่ไหม สรุปเขาอยากเป็นแฟนคุณใช่ไหม เคสวันนี้คลิปนี้มันโดดเด่นเคสที่แบบมีกำแพงต่อกันนะ แสดงว่าเขาเขาเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันยากเช่นหัวดื้อหัวแข็งเข้ากันไม่ค่อยได้มีความแตกต่างกันเยอะเกินไป นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะอยากให้แบบ ต่างคนต่างอยู่ว่าดีแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงมันโดดเด่นแบบนั้นนะเคสวันนี้ไม่ค่อยโดดเด่น เอ่อลักษณะที่เขาเนี่ยอยากเป็นแฟนคุณนะโดดเด่นในเชิงแบบ พวกเราแบบ ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้ว นะคะเป็นแค่เพื่อนกันนะดีแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ งั้นทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะไม่ชัดเจนธาตุดินทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ในภายภาคหน้า มีไพ่พฤษภนะคะ มีไพ่เมถุนนะคะ คือในเคสที่แบบ พวกคุณยังป้วนเปี้ยนกันด้วยบางอย่างนะคุณจะต้องรู้ตัวเองนะดินว่าคุณกับเขายังป้วนเปี้ยนกันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักทางเลือกก็ได้ไง เป็น partner คู่หูหุ้นส่วน นะคะ เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันไป นะคะแต่ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากหรอกก็เงียบๆมามาหายๆบ้างนะคะรักษา connection กันไว้ด้วยเรื่องงานเรื่องการเป็นเจ๊ดันป่าดันเรื่องการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนหรือการเป็นรักทางเลือก นะคะแต่ในเคสที่พวกคุณแบบอย่างที่บอกอะแบบนิ่งเงียบ นะคะนิ่งเงียบ move on เนี่ย นะคะทิศทางแนวโน้มก็จะเป็นลักษณะที่แบบเฮ้ยมันอาจจะต่างคนต่างไปสนอกสนใจ ที่จะเปิด เปิดทางเลือกใหม่ๆก็ได้ไง เออเปิดทางเลือกใหม่ๆไปนิ่งๆเงียบๆกันก็เปิดช้อยไปอะไรอย่างเงี้ย ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ดินกับเขา บางคนน่ะยังยังยังยึดจับเสาหลักไว้ในลักษณะของลูกมีลูกด้วยกันนะคะเออมีลูกด้วยกันมีธุรกิจผลประโยชน์ร่วมกัน ทิศทางแนวโน้ม อืม เนี่ย ส่วนไอ้เคสที่แบบ บล็อกปิดกั้นแล้วโดดเด่นที่แบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่ง อันนั้นก็คือแบบนิ่งจริงนะ แต่อาจจะยังมี ทรัพย์สินมรดกการเงินผลประโยชน์ อะไรบางอย่างเชื่อมโยงกันหรือเป็นสิ่งมีค่าต่อใจที่ต่อให้นิ่งเงียบกันแล้วก็ยังตัดกันไม่ขาดอะไรเงี้ย ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแต่ละเคสสงสัยต้องไปเช็คส่วนตัวแล้วค่ะ มีหลายประเด็นนะ อืม แต่เคสในวันนี้โดดเด่นนะคะ พลังงานที่อาจจะแบบ เอ่อ ค่อนข้างปฏิสัมพันธ์กันน้อยมาก ต่างคนต่างอยู่แล้วนะคะ อืม แอบถามคำถามนี้แล้วกัน เอ่อ เขาอยากไปต่อกับดินไหมคะ ปักแรกพฤษภาสองพันยี่สิบห้าไม่ชัดเจนธาตุดินเขาอยากไปต่อกับคุณไหม เขาว่าอยากไปต่อกับคุณเปล่า มีไพ่พิจิกเขาอยากไปต่อกับคุณไหม จริงๆยังอยากไปต่อ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ จริงๆอ่ะ คือยังอยากไปต่อ แต่เอาไม่แน่ใจนะ อย่างที่บอกยังยึดติดเรื่องเซ็กกับคุณ ยัง ยังมีหนี้สินร่วมกัน ยังมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่างไหม นะคะ หรือมัน หรืออยากไปต่อ เพราะว่านี่ก็ยังอยากกักกักกันไปอ่ะ เออ ยังอยากกักกักกันไป ยึดจับกันไว้ก่อน นะคะ แสดงว่าจริงๆแล้วเขายังอยากไปต่อ แต่ถามว่า เป็นแฟน เป็นถึงขั้นแฟนไหม มันไม่ใช่ไงที่มันเปิดให้เมื่อกี้ เออ นะคะ อืม โอเค งั้นเขามีอะไรอยากบอกดินเนี่ย ไม่ชัดเจนธาตุดินปักแรกพฤษภาเขามีข้อความอะไรถึงคุณบ้าง เขาบอกว่า เอ่อ มันมีอารมณ์ มากมายที่ ที่ ที่ ที่ต้องกังวลนะ เขาอยากผ่อนคลายนะ เอาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันน่ากังวลจนกระทั่งเขาเนี่ยต้องหลบไปผ่อนคลายอารมณ์ นะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยมีเรื่องน่ากังวลอะไรหลายๆอย่าง เขาก็เลยอยากจะพักผ่อน พักเบรกเพื่อผ่อนคลาย พักเบรกเพื่อพักผ่อนก็ได้นะ เขาบอกว่าเขาเป็นราชาราชินีกรุณารักษาระยะห่าง แสดงว่า ความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขารู้สึก เครียดหรือมีความกังวลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกว่าการปลีกตัวออกไปหรือการห่างกันมันทำให้เขาสบายใจอ่ะ เออ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ ในพื้นที่ที่แบบเขาสบายใจมากกว่านะคะ แต่เขาก็มองหาการที่จะได้มาทำอะไรร่วมกันกับคุณอยู่นะ อ่า เช่นการแบบ กินหมูกระทะด้วยกัน การมาปาร์ตี้ที่บ้านหรืออะไรบางอย่างนะคะ แบบการที่จะทำอะไรร่วมกันที่บ้านก็ยัง ยังอยู่ในความคิดเขานะ เออ แล้วเขาต้องการความการพูดคุยที่จริงใจร่วมกันด้วยนะ การพูด การพูดคุยทำความเข้าใจที่จริงใจร่วมกัน เขาต้องการอยากให้เข้าใจว่าเวลาเขา เครียดกังวล เขาจะหลบไปอยู่ในมุมเขานะ หรือว่าเวลาที่เขามองว่าความสัมพันธ์ที่บางทีมันมีเรื่องราวไม่สบายใจเขาก็จะหลบไปอยากให้คุณเข้าใจแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกเขารักคุณอย่างไร้เงื่อนไขนะ เขาบอกเขาไม่ค่อยว่างด้วย แต่ไอ้ที่ไม่ค่อยว่างนี่คือเขาได้ใช้เวลาของเขาเองส่วนตัวในพื้นที่ส่วนตัวของเขาแล้วเขารู้สึกสบายใจก็ได้ไง นะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะ หวังว่าในอนาคตเราอาจจะยังได้มาปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าถ้าพวกเราทำความเข้าใจกันได้นะอะไรเงี้ยเนาะ เขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยว่าเขารู้สึกยังไงนะเขาอยากจะบอกคุณมากๆเลยว่าอยากให้คุณเนี่ย ทำความเข้าใจกับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็การตามหาความจริงแล้วไม่เขาอึดอัดเช่นเขาอยากจะบอกคุณว่าการที่เขาพยายามอยากจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณน่ะ โอ้ยมันน่าอึดอัดจังเลยจะสืบส่องอยากรู้เรื่องคุณมันน่าอึดอัดหรือการที่ตัวคุณเองเนี่ยพยายามอยากรู้ความจริงอะไรบางอย่างจากเขาอ่ะเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่เขาไม่กล้าพูดก็ได้ไง นะอยากจะบอกคุณเหลือเกินนะคะแต่ไม่กล้าพูด เขาบอกว่าอยากให้คุณรักเขานะคะ เขาบอกว่ามีคนรอคุณอยู่อ่ะใครรอ ต่างคนต่างมีแฟนแล้วก็ได้อย่างที่บอกนะครอบครัวชาวธาตุดินรอชาวธาตุดินอยู่แฟนตัวจริงของชาวธาตุดินรอคุณอยู่หรืออะไรบางอย่างรอคุณอยู่ก็ได้ เป็นการประชดก็ได้นะ ว่าเขารอเธออยู่นี่อ่าอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขามีแรงปรารถนากับคุณมากๆเลยนะ เออมีแรงปรารถนามากๆเลยว่าเอ้ยเนี่ยพวกเราอาจจะได้แบบ มาปาร์ตี้หมูกระทะเออแบบมาเจอกันเพื่อสังสรรค์อะไรกันมีกิจกรรมอะไรทำที่บ้านเขามีแรงปรารถนานะเพราะฉะนั้นก็หวังว่า นะคะมันจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะที่มันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะซึ่งมันต้องอาศัยการทำความเข้าใจร่วมกันอ่ะเออนะคะความจริงใจในการพูดคุยกันทำความเข้าใจที่จะเข้าใจกันอย่างแท้จริงจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ แล้วเขาก็หวังว่าคุณจะรอเขาด้วยอ่ารอให้เขาเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจให้หายเครียดหายกังวล รอให้เขาไปใช้พื้นที่ส่วนตัวของเขา ทำงานหรือทำอะไรของเขาเนี่ยอย่างเต็มที่ก่อนอ่าระหว่างนี้คุณจะรอเขาไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเขาก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันยี่สิบห้าจะจุดแล้วนะคะยังไงก็ทักหลังไมค์มาได้เลยนะคะวันนี้ลาชาวธาตุดินไปก่อนบ๊ายบาย